เมื่อยซื่อ
ไม่ขึ้นเนาะ ถ้าไม่ได้ผึ้งเนาะ นะครับด้วยความที่ยามไม่ขึ้นมานะครับแล้วก็ลมแรง ตกลงมานี่วุบเดียวนะครับ แล้วเราคนเดียวก็เอาไม่ทันนะครับก็เลย ติดเบิ่งไม่ติดเบิ่งเลยพี่น้องเนี่ยนะครับ ครับผมพี่น้องครับกราบสวัสดีมิรักและแฟนเพลงนะครับ เอฟ ซี เป็นที่รักทุกคู่ทุกคนนะครับพานชลาหน้าตาดีหน้าตาสุดยอดพี่น้อง งานการก็บ่ค่อยมีลงปานได้พี่น้องเอ้ย นะครับ อ่ะตัวนี้เดี๋ยวให้พันแบ่ง ตับตับถอยขึ้นไปนะครับขึ้นได้ก็จะขึ้นตามขึ้นบ่ได้ก็เบิ่งอยู่ข้างใต้นี่แหละพี่น้องเอ้ย นะครับ แมงวันตอมนึกว่าจะผึ่งลงตอด ถุงอะไร เออขึ้นไปนี่ เออเดี๋ยวโยนเชือกลงมาแล้วกัน จักขั้นกระดึบ เออ แดงจึงครึ่ง <laughs> เฮ้ยมีลูกอยู่ ยังดีด้วย โอ้ ถอยอะไรเตือบพี่น้องเลย นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนเลยครับ พูดนะ เอ๊ะมันกับใครอยู่ตัวครับบรรยากาศข้างเทิงนี่ นะครับ ฮะ เป็นยังล่ะ เออมาแล้ว โอ้ย ไปตายขึ้นไปอีกพี่น้องเอ้ยคัน <laughs> เออนี่ครับ ฮะ โอ้ยโมเมนต์ฉันนรงค์เนาะ ตอดตอดไปแต่ว่าอย่ามุด น้ำมีไหมนาย
น้ำจักโลนึง
เออเออ
บ่บ่บ่ดูโอ้บ่ใส่อยู่ สามครับ โลนึงเดี๋ยวอยู่สองขีด
โอ้ ว้าว พี่น้องเอ้ยนะครับเนาะช่วงนี้มันแบบนี้แหละ เอาแนวนอนบ่ได้หรอกครับเที่ยวว่าจะได้ก็บ่ได้ อ๋อพี่น้อง เอาพอได้บรรยากาศครับ พอได้ทายพอได้งานพี่น้องเอ้ยนะครับ ช่วงนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาแหละครับงานหน่วยนะครับก็มีแน่บ่มีแน่นะครับก็พอได้เบิ่งพี่น้องเอ้ยไปลงไปหาเก็บข้าวเก็บของครับ อีลงได้บ่ล่ะถอยเขาน่ะ ล่นไหมพันแบง ล่นล่นเลยไหม
ยังหล่น
น้ำลัง
โอ้ เมื่อยซื่อ
เป็นหยัง
เมื่อยซื่อ
ได้ขึ้นเนาะ
ได้ขึ้นได้กลับ
เออจะบ่ได้พึ่งเนาะ
บ่ ไปไหนครับ
เรียบร้อยครับ
เลือดเต็มเลย
นู่นครับกองเชียร์มาแล้วครับ ต้อยต้อยมากองเชียร์ ขาวเปี้ย ยี่สิบวัน ยี่สิบวันขาวเปี้ย ขาวแบบโอ้มีมีที่เตี้ยครับพี่น้อง ครับนักเปี้ยครับ เออพันมงก็ไปลาบ <laughs> บัวเอาไปลาบเลย แต่งได้ไหมล่ะเปี้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวครับ แต่งได้บ่ อ่ะไปลาบ
โอ้
ไปย่าง
ขอบคุณครับ เอาถุงนึงไปเลย
ครับ เอ้าถุงเยอะแยะ นี่สุดยอดนะครับพอได้แบ่งกันเนี่ยนะครับ อุ้ยน้ำก็เปี้ยเลยเอาไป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 
เอาไปเลยครับ
เอาไปเถอะเอาไปกิน
โอ้ขอบคุณอะไร
ปล่อยแม่มันซะครับ
ขอถุงนึง เออมันตามมันตามมันตาม เอาถือก่อนถือก่อนถือก่อนผมผมผมไม่มีหมวก
ตามก็เดินหนีมันเถอะ
เดินหนีเลย
แน่นๆนะครับ แน่นเท่าไรได้ยิ่งดีนะครับอย่าประมาทเพราะว่า ผึ้งมันตอดเจ็บตอดปวดนะครับ ซับไหนได้ก็ซับนะครับเรียกว่า ซับเซฟมันไม่เจ็บตัว ลังหนึ่งอยู่นู้นครับต้นกฐินนรงค์ ก็พอดื่มได้อยู่นะครับลังพองามๆเนี่ยนะครับแต่ว่ามันจะใหม่จะเก่า ต้องไปชมดูพี่น้องนะครับ อืม ยาก็แห้งๆแดงๆต้องระวังนะครับฟืนไฟเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่านะครับเหลาแหลม อ่ะพอได้อยู่ดอกว่าพี่น้องเลย ถ้าขาวๆโอ้ยกเยกยกเยก ถ้าเป็นผึ้งใหม่ก็ได้หรอกครับโลนึง ค่าไข่ค่าแกงค่าน้ำมันหมูก็ได้ ไปครับ ขึ้นไปเบิ้งข้างเทิงกัน พอดื่มอยู่ ไปพี่น้อง ข้างเทิงข้างเทิง บุกคือดอกว่าพี่น้อง อุ้ยน้ำ มาได้ใส่เลยน้ำ พึ่งยังแก่เลย น้ำก็ยังดีแท้ครับ โบโบเลยน้ำก็ได้นะครับ เอาน้ำดีน้ำดีน้ำดีปิดตาพร้อมพี่น้องแต่ว่าลังแก นะครับ น้องน้ำ สุดยอดนะครับ ปวดแม่เขา ไปพี่น้องลงอยู่นานยิ่งตอดกัดเลย เต็มที่ นะครับถ้า safe ร้อยแล้วมันก็โอเคอยู่นะครับก็อยู่ได้นานแต่ถ้าไม่ safe นี่อันตรายพี่น้องเลย ผึ้งมันลุมตอนนี้นะครับ เอาละพี่น้องเอ้ย ฝากพี่ฝากน้องเด้อมือนี้ก็ ครับ พอได้ขึ้นพอได้หา พอได้แลกไข่นะครับ งานของผู้เฒ่าพันชลาหน้าตาสุดยอดหน้าตาดีแพลตฟอร์มใดก็สะดวกก็เรียนเชิญนะครับ เฟซบุ๊กกับพันพึ่งพงและตาลประแดก ว้า นะครับหรือจะไปที่อ่า YouTube ก็กลิ่นเกสรป่านะครับไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเด้อแล้วก็ อ่าไปกด follow ที่ สารประแดกแฟนเพจมื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีนะครับ